รู้เว้ย
ใครจะเป็นผู้ใหญ่บ้านใครจะเป็นกำนันใครจะเป็นแม่ผู้ช่วยสารวัตรรับสี่รับห้ารับหกรับเจ็ดรับแปดกอดคอหอมแก้มกันละเว้ยเรือทั้งสองลำไม่ว่าใครหัวเรือเท่ากันคุณบนภูไทยคุณบนภูไทยว่าไงร่องน้ำที่สองว่าไงร่องน้ำที่หนึ่งเพชรแสนคำก็บอกว่าไม่ย่นไม่ย่อไม่ยอมต่างฝ่ายต่างขยับขยี้ต่างฝ่ายต่างบทต่างที่ต่างฝ่ายต่างสูสีละเว้ย
เอาละว่าเพชรสายคำฟังก็ดีคุณมนต์ผู้ไทยฟังก็โดนเหลือทั้งสองลำยังคู่กี้สูสีน้ำกระจายเข้าเกียร์หนึ่งเข้าเกียร์สองเข้าเกียร์สามกระโดดเกียร์สี่ไม่ว่ากันเอาละเหลือทั้งสองลำมีความหมายเสียเหลือเกินระหว่างร่องน้ำฝั่งก็ดีกับร่องน้ำฝั่งโน้นไผเป็นไผไม่รู้บอกคำเดียวว่ามันมันมันหัวเรือเท่ากันรอบนี้สามกับสี่เอาสามกับสี่ใครจะเข้าใครจะออกใครจะคู่ใครจะขี้ใครจะคู่ใครจะขี้ว่าไปกุ้งหอยปูปลาเฮโลสารพาเอาใครเป็นหมูใครเป็นจ่าเรือทั้งสองลำตามบทตามพี่ขยี้กันมาแล้วตามติ๊ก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 ตามจี้แล้ว
อ๋อที่แล้วในระยะวันนี้เพชรสายคำเริ่มนำมาเริ่มมาเพชรสายคำเริ่มจะแสงแรงลอยหน้าลอยตาแต่ว่าแต่ว่าเอาละครับคุณพลผู้ไทยไม่ยอมคุณพลไทยจี้ผู้ไทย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 
เพชรแสนคำจี้จี้จี้
ผู้ไทย ผู้ไทย
เพชรแสนคำจี้จี้จี้
ผู้ไทย
ดีนะ
คุณบน
ผู้ไทย
ดีนะเชียร์เอา
เพชรแสนคำจี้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 
ผู้ไทย ผู้ไทย โอ้
เข้าเส้น
ใช่